วันนี้เราทั้งสองคนตื่นเช้ามาด้วยความงัวเงียเล็กน้อย ปกติพวกเราไม่ได้ตื่นเช้ากันขนาดนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเพราะมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำ ก็คือเราจะไปขายหมูกรอบที่ชะอำกัน เมื่อคืนก็เตรียมของซะดึกดื่นกว่าจะได้นอนก็เกือบตี 2และวันนี้เนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน 2566 ถ้าเห็นคลิปนี้เนี่ยก็แสดงว่าพวกเราสองคนไปขายกันมาแล้วนะครับผม เราเริ่มออกเดินทางจากตัวเมืองนครปฐมมุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ระหว่างทางที่ขี่รถไปบรรยากาศก็ดีมากๆ แสงแดดไม่มีแถมยังอากาศเย็นอีก ขี่รถมาประมาณ 30 นาทีก็เข้าสู่ตัวเมืองราชบุรี เลยไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้อยู่ที่ลาดลีกำลังจะเข้าเพชรบุรีแล้ว ติดไฟแดงอยู่ ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงมันเพลียๆไปหาซื้อกาแฟกิน
ขี่รถมาสักพักก็เข้าสู่เขตจังหวัดเพชรบุรี เย่ในที่สุดก็เจอปั๊มสักที จะได้แวะซื้อกาแฟแล้วก็หาอะไรกินสักหน่อย และปั๊มที่เราแวะเนี่ยเป็นปั๊มปตทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีรถเยอะมากและคนเยอะมาก ต่างจากปั๊มที่ผ่านมาทั้งหมด
ตอนนี้แวะปั๊มซื้อกาแฟนะ ประมาณครึ่งทางได้แล้วฝนตกเฉย
ขี่เข้ามาในเขตจังหวัดเพชรบุรีปุ๊บฝนก็ตกปั๊บเลยครับ แต่ว่าตกแบบปอแปะปอแปะไม่แรงมาก สงสัยว่าเซเว่นนี้คนจะเข้าเยอะมาก เครื่องผลิตน้ำแข็งผลิตน้ำแข็งไม่ทันเลยครับ แต่ก็ดีที่ว่ามีน้ำแข็งในถังให้ตัก เย่ได้กาแฟมาแล้วคนละแก้ว เย็นชื่นใจดีครับ ตาตื่นกันเลยทีเดียว ได้กาแฟมาแล้วเราก็หาอะไรรองท้อง เราซื้อหมูปิ้งกันคนละ3ไม้ ไม้ใหญ่ดีครับ กินทีเดียวอิ่มเลย ดื่มกาแฟกินอาหารเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ จากปั๊มนี้ไปถึงหาดชะอำถ้าจำไม่ผิดระยะทางน่าจะประมาณ 60 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ด้วยสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้ระยะเวลาเดินทางมากขึ้น เพราะว่าถนนอาจจะลื่นก็เลยทำความเร็วได้ไม่มากนัก เดินทางมาสักหน่อยก็ต้องหยุดพัก เพราะว่ามีคนง่วง หยุดงีบสักประมาณ 30 นาทีค่อยเดินทางต่อ
ไปฝนหยุดแล้วคนก็ตื่นแล้วเอาเดินทางต่อกันดีกว่าไปชะอำไปเดินทางต่อจะถึงชะอำแล้วอีกประมาณ40 โล คนตื่น ฝนหยุดพร้อม เดินทางต่อ
ฝนหยุดคนตื่นรถได้พัก พร้อมเดินทางต่อแล้ว แต่เหมือนกับว่าฟ้าฝนจะหลอกให้เราดีใจ เพราะว่าขี่รถออกมาจากศาลาแป๊บหนึ่งฝนก็ตกต่อทันที แต่ก็ยังดีที่ตกไม่หนักเท่าไหร่ แต่ข้อดีของฝนตกก็คือบรรยากาศโดยรอบชุ่มชื้นขึ้นมาก ขี่รถมาสักพักก็มาถึงทางเข้าหาดชะอำแล้ว รถเยอะมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะซ่อมถนนหรือว่ารถเยอะอย่างนี้ตลอดทุกวันอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนน่าจะไม่ค่อยมีใครมาเที่ยว ที่รถติดอาจจะเป็นเพราะซ่อมถนนมากกว่า หลังจากเข้ามาที่หาดเราก็วนหาที่ขายอยู่สักพัก จะตั้งขายที่หาดก็กลัวว่าจะมีปัญหา เลยวนออกมาทางเดิมทางที่เป็นทางเข้าชายหาดชะอำแล้วก็ลองถามคุณป้าที่ขายเสื้อผ้าอยู่แถวนั้น ว่าแถวนี้สามารถขายได้หรือเปล่า คุณป้าแกก็บอกว่าแถวนี้ขายได้เลย ตรงที่ไม่มีคนขาย สามารถเข้าไปขายได้ เราก็เลยเข้าไปตั้งขายตรงที่มีหลังคาเหล็ก ถ้าพี่ที่เป็นคนสร้างซุ้มนี้มาดู ผมก็ต้องขออนุญาตขายหน่อยนะครับวันเดียว และก็ขอบคุณมากๆครับ เราตั้งขายอยู่ตรงข้ามโรงแรมซีชะอำข้างๆเซเว่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นทำเลที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควร เพราะว่ามีรถผ่านไปผ่านมาตลอด
ตอนแรกจัดร้านฝนก็ยังไม่ตกเท่าไหร่นะ ก็คือแทบไม่ตกเลย แต่พอจัดร้านเสร็จเท่านั้นแหละ ฝนไหลลงมาเทน้ำเทท่าเลยอะ โอ้เริ่มเม็ดใหญ่แล้วเนี่ย ลมก็เริ่มมาแล้ว อยู่ในกระต๊อบมีหลังคาก็จริงอะแต่ฝนสาด นี่กำลังขายอยู่เลยครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวชะอำก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ
ระหว่างที่เรานั่งขายฝนก็ตกลงมาตลอดแต่บางทีก็แรงบางทีก็เบาแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าฝนก็คือลมพายุเพราะอาจจะพัดเอาร้านเราปลิวได้มานั่งขายตั้งนานก็ยังไม่มีคนมาซื้อแต่ว่าก็คงไม่แปลกเพราะว่าเราเพิ่งมาขายเป็นวันแรกและดูหน้าร้านก็ไม่ค่อยน่าเข้าสักเท่าไหร่เราก็เลยนั่งไลฟ์สดแล้วก็คุยกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเหมือนกับว่าออกมาปิกนิกซะมากกว่าเรารู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกนั่งมาสักพักก็มีลูกค้าเข้าลูกค้าคนแรกของวันเลยเป็นคุณพี่ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนเด็กๆมาถามว่าเราขายอะไรเราก็เลยบอกว่าขายหมูกรอบครับแล้วก็มีน้ำพริกกากหมูคุณพี่ผู้หญิงก็เลยอุดหนุนน้ำพริกกากหมูของเราไป1ห่อขอบคุณมากๆเลยครับที่มาอุดหนุนเป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยนั่งไปนั่งมาสักพักฝนก็เริ่มหยุดก็มีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดข้างๆเป็นพี่ผู้ชายครับถามว่าขายขีดละกี่บาทผมก็บอกว่าขีดละ70ครับคุณพี่ก็เลยอุดหนุนเราไปพี่ผู้ชายคนนี้แกขี่รถผ่านมารอบหนึ่งแล้วครับแต่ตอนนั้นฝนตกเลยไม่ได้แวะพอฝนหยุดแกก็เลยเข้ามาอุดหนุนวิดีโอที่เห็นตอนนี้ก็คือตอนที่ทำให้พี่ผู้ชายคนนั้นนะครับผมตื่นเต้นเกินไปหน่อยก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยทั้งพี่ผู้หญิงทั้งพี่ผู้ชายขอบคุณมากๆครับที่มาอุดหนุนสักพักก็มีรถยนต์เข้ามาจอดเป็นพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงแกถามว่าขายยังไงผมก็บอกว่าขีดละ70แกก็บอกว่าเอามา1ขีดครับแต่พอทอดไปทอดมาแกก็ถามขึ้นมาว่าเหลืออีกเยอะไหมก็เลยหยิบกล่องใส่หมูให้แกดูแกก็บอกว่าเอามาหมดเลยพี่เหมาจะได้รีบกลับบ้านพอได้ยินแล้วก็ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจเลยครับรีบแพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งให้คุณพี่ถ้าคุณพี่ทุกคนที่มาอุดหนุนมาดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าออนไลน์ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างมากเลยตอนแรกคิดว่าคงขายไม่หมดหรอกแต่พอวันนี้ขายหมดรู้สึกว่าดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
เย้วันนี้ขายหมดเลยหมูกรอบที่ชะอำขอบคุณพี่ๆที่มาซื้อนะครับผมพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็พี่
เออ
ที่ขับรถยนต์มาแล้วก็พี่ผู้หญิงที่ซ้อนเด็กๆมาด้วยนะครับที่มา
ใช่ใช่ใช่
ซื้อน้ำพริกกากหมู
ใช่
แล้วก็พี่ที่ขับรถยนต์มาเหมาไปหมดเลย ขอบคุณมากครับตื่นเต้นมาก
เออ หนูทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยหนูขอโทษนะ
เป็นกำลังใจดีมาก ถ้ารสชาติเป็นยังไงพี่ถ้ามันเหนียวหรือว่ายังไงก็เม้นบอกได้เลยนะครับเม้นบอกไม่ต้องเกรงใจเลยครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขายของเสร็จแล้วก็รีบเก็บของกลับบ้านก่อนที่ฝนจะตกลงมาเพราะว่าอากาศช่วงนี้แปรปรวนบ่อยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวลมพายุเข้าไปกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ขายหมูกรอบหมดเลยกลับบ้านกันดีกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาอุดหนุนพวกเราสองคนดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยทริปต่อไปเราจะไปเที่ยวแล้วก็ไปขายที่ไหนฝากทุกคนติดตามแล้วก็อุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย